สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ คลิปนี้ครับ ก็ติดสถานการณ์ครับก็ติด การเคลื่อนย้ายรถเกี่ยวของทีมงานวีระดำแต่งครับวันนี้เรามาเราก็อยากถ่ายการเคลื่อนไหวหรือการทำงานของทีมงานเสี่ยวีระครับ ขึ้นเทรลเลอร์เรียบร้อยก็ เดินทางต่อครับไม่ต้องจอดเยี่ยวกินน้ำกินน้ำไม่เอาเลย ทีมงานรีบมากครับว่าน้องคนขับนี่ก็คือ ขับอ่าเหมือนกับว่าเป็นเหมาเขาแล้วเหมาเป็นไร่กันเนาะ ต้องทำเวลาให้เยอะที่สุดครับแล้วก็รถคันสีชมพูเป็นเจ้าของเนี่ยครับ ไม่ใช่ธรรมดา คันสีชมพูที่เห็นนะครับเป็นเป็นของคนขับรถเกี่ยวข้าวนะฮะ ไม่ใช่ธรรมดาครับนี่ เก่งมากๆเสี่ยวีระหาลูกน้องได้เก่งหาทีมงานได้เก่งมากครับถือว่าโอเคมากๆเลยฮะ ขับรถเทรลเลอร์เองฮะ ขับรถเกี่ยวเองเทรลเลอร์เองเคลื่อนย้ายเองเนี้ยสบายๆเลยครับถือว่า สบายมากเลย ถ้าได้ทีมงานอย่างนี้เราสบายครับ พวกเราเลยมาดูเส้นทางการออกจากแปลงของ อ่า บ้านดอนยาวครับสำเร็จลุล่วงไปเรียบร้อยไปแล้วครับแปลงห้าไร่ครับ จะไปแปลงอีกยี่สิบไร่ครับ อยู่ที่บ้านน้องขามกับบ้านน้องแขมเนาะ ไกลๆตัว อำเภอกระสังครับ ถือว่าสวยงามครับคันนี้จองบอยเจริญการช่างครับมีห้องมีตู้แอร์ครับรถมีตู้แอร์ทีมงานก็ อยากขับครับ เนี่ย รถขับรถเกี่ยวข้าวทั้งวันเนี่ยถ้าอยู่ในสภาวะที่ร้อนจัดเนี่ยโอ้โหลำบากครับอารมณ์เสียหงุดหงิดได้ง่ายเนาะเหมือนคนขับแมคโครครับเนาะ คนขับรถเกี่ยวเนี่ยไม่ต้องบอกครับ ขับรถดำขุดโคกน้องนาต้องบอกซ้ายบอกขวาวิ่งตามมงตามหมดครับแต่ขับรถเกี่ยวข้าวไม่ต้องฮะ ลงไปทุ่งนาแล้วเป็นหน้าที่ของเขาแล้วเนาะต้องจัดการบริหารเอาเองฮะ ไม่มีใครไปเดินวิ่งบอกหรอกครับไม่มีหรอกครับ นี่ฮะ พวกเราก็เกาะติดสถานการณ์นะครับ ได้สักคลิปสองคลิปก็เอาครับผม อุปสรรคปัญหาก็ไม่ต่างจากรถ แมคโครเท่าไหร่ครับต้องมีการขึ้นไปด้านบนเรื่องของสายฟงสายไฟครับเพราะว่ารถมันสูงเนาะ คันนี้เสี่ยวีระท่านซื้อมา ได้ฤดูกาลแรกครับปีนี้ท่านเสี่ยวีระนั่นคือ ซื้อขายรถครับทำเสร็จปีนี้ก็ขาย แล้วก็ใกล้จะถึงฤดูกาลเก็บเกี่ยวก็ หามาใหม่โอ้โห ฉลาดครับเนี่ย คิดเป็นทำเป็น ก็ทำให้กิจการรุ่งเรืองมาเรื่อยๆเนาะ กับการทำรถดำครับ คนทำรถดำรถเกี่ยวข้าวรถแมคโครต้องใจถึงใจเด็ดครับใจถึงอ่ะ มีบารมีพอที่คุมคนได้ครับใจถึง ถือว่าโอเคมากๆครับพวกเราก็นี่ฮะ เกาะติด สถานการณ์การย้ายรถของ รถเกี่ยวข้าวครับวันนี้ น้ำหนักของรถอยู่ที่ประมาณเจ็ดตันฮะเจ็ดตันถือว่าสบายๆเลยครับ รถไม่ใช้รถสิบล้อเคลื่อนย้ายถือว่าสบายมากครับเพราะว่า ไม่มีอะไรหนักเลยไม่หนักไม่หนึกเลยฮะสบายมากๆเลยฮะอ้าวครับ เป็นอะไรเนาะ สบายมากครับผม น้ำหนักแค่นี้ฮะ ไม่มีปัญหาสำหรับเจ้าสิบล้อครับผม เรดเทเลอร์สิบล้อครับวิ่งสบายๆเลยครับผม เหยียบเลยครับผมเพื่อที่จะให้ไปถึงแปลงให้เร็วที่สุดครับ พวกเราก็เกาะติดสถานการณ์ฮะ ติดตาม เกาะติดไปเรื่อยๆครับก่อนจะให้ถึงที่ลงนะฮะว่าจะลงตรงไหนเราค่อยแยกย้ายกัน อันนี้ก็ได้มาเยี่ยม ทีมงานลุงพรครับแล้วก็เสี่ยวีระครับผม ขึ้นมาเหยียบโดยเฉพาะครับเนี่ย โอ้โหครับ นี่ว่าของจริงนะกระทืบเลยครับผมเนาะ เส้นทางของการทำรถเกี่ยวครับรถเกี่ยวเท่าที่ผมทราบมาก็คือฤดูกาลมันสั้นครับเนาะระยะเวลาการเกี่ยวข้าวอยู่แค่ประมาณยี่สิบวันครับยี่สิบวันถึงหนึ่งเดือนนะ ยี่สิบวันนี่คือช่วงพีคสุดแล้วครับ ช่วงนี้ก็ต้องรีบเก็บเกี่ยวช่วงเป็นข้าวกขสิบห้าครับข้าวเบาเอาให้จบเร็วที่สุดนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีการวิ่งงานห่างๆกันครับ และช่วงที่หนักและเหนื่อยมากก็คือเป็นช่วงที่เป็นข้าวหนักออกครับผมเป็นข้าวเขาเรียกว่า ข้าวอะไรเนาะเนี่ย ไม่ใช่เป็นข้าวกอขอนะกอสิบห้าเนาะแล้วก็ข้าวหนักครับนี่เรียกข้าวเบาเนาะ ช่วงนั้นก็จะเกี่ยวเป็นทุ่งไปแล้วเนาะเกี่ยวต่อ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 กันครับเพราะว่าชาวไร่ชาวนาของเราคืออยากจบครับไม่มีใครอยากจะค้างไว้ อยาก ข้าวสุกแล้วก็อยากเอาให้จบครับข้าวสุกเอาให้จบเลย ก็เลยว่าโอ้โหดูครับนะครับ ไม่บรรยะบรรยังฮะคนขับรถเทรลเลอร์เนี่ย นี่ฮะ ช่วงนี้ก็ช่วงเก็บเกี่ยวต้องรีบเอาให้เร็วที่สุดเอาเยอะที่สุดครับกับการทำงานของทีมงานรถเกี่ยวเขาจะรู้กันดีเนาะ ช่วงเวลาที่มันสั้นมากๆครับ ก็ต้องทำให้เร็วที่สุดบางทีถ้าเกี่ยวกลางคืนได้ก็จะเกี่ยวครับผมแต่ระยะเวลาคือเกี่ยวได้คือจะอัดเต็มที่ครับ ถือว่าแรงมากครับคนขับอะเหยียบเป็นบรรยะบรรยังเนี่ย ไม่สนเลย <laughs> สุดยอด ว้า ต้องรีบเร่งครับเพราะว่าเวลาไม่รอใครอยู่แล้วครับยิ่งได้ลงเกี่ยวเร็วขนาดไหนก็ยิ่งดีที่สุดครับ เพราะว่าหน้างานมันมันไม่ยาวเหมือนรถเหมือน รถ รถขุดครับรถขุดที่ขุดได้เกือบทั้งปีครับแต่ว่าถ้าเป็นรถ เกี่ยวข้าวอย่างเงี้ยรถเกี่ยวข้าวก็มีฤดูกาลของมันครับ ทุกคนต่างรีบเร่งเพื่อที่จะ เอาผลผลิตออกมาครับ จะได้จบครับแล้วก็ทุกวันนี้คือการเกี่ยวส่วนมากจะไม่ได้ตากกันครับ จะตากก็ตากนิดหน่อยไว้กินฮะถ้าเป็นพื้นที่ฝั่งแถว บุรีรัมย์หรือสุรินทร์เนี่ยส่วนนี้ก็จะไม่ค่อยได้ตากครับก็คือเกี่ยวเสร็จก็ เข้าขายได้เลยครับขายข้าวเปียกไปเลยครับ เนี่ยเราให้ดูเส้นทางการเดินทางย้ายรถ เกี่ยวข้าวครับ ไปลงอีกแปลงนึงฮะ ส่วนมากรถเกี่ยวเขาไม่ค่อยอยากย้ายเท่าไหร่ฮะเพราะว่ารถเกี่ยวก็จะเกี่ยวในทุ่งครับเกี่ยว เกี่ยวแล้วก็ เหมือนเกี่ยวแล้วก็ต่อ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 กันในทุ่งนั้นไปเลยครับก็จะได้เป็นร้อยไร่พันไร่ในในในพื้นที่ ในพื้นที่ ละแวกเดียวกันไปเลยครับ แต่ช่วงนี้เป็นข้าวเกี่ยวข้าวเบาเลยต้องโยกไปโยกมา นายท่านนายหน้าก็มาตามช่วงเช้าเห็นเฒ่าแก่หรือว่าเสี่ยวีระท่านนำหน้าไปก่อนเนาะ ปล่อยทีมงานตามหลังไป ทีมงานก็มีประสบการณ์ในการเคลื่อนย้ายประสบการณ์ในการขับรถก็ไม่มีปัญหาครับ รับผิดชอบได้ครับ เนี่ยปัญหาอุปสรรคของหน้างานข้างๆฮะ ต้นมงต้นไม้ฮะ วันนี้เราเกาะติดสถานการณ์ รถเกี่ยวข้าวครับ ของวีระดำแต่งครับวันนี้ ขออภัยครับถ้าพูดจาหรือว่า ข้อมูลไม่ตรงนะเพราะว่าบางทีเราไม่แม่นเรื่องของการทำรถเกี่ยวเนาะ เพิ่งมาคลิปแรกครับที่ทำรถเกี่ยวข้าววันนี้ก็เลยอาจจะพูดตะกุกตะกักหรือเรื่องที่สื่อสารไม่ตรงกับข้อมูลที่เป็นจริงหรือว่า พูด พูดไม่รู้เรื่องครับพูดถึงเนาะขอพูดตรงๆครับบางทีมันอาจจะพูดไม่รู้เรื่องครับวกไปวนมาว่าเราไม่เคยได้ทำรถเกี่ยว แล้วก็ยังไม่พอได้รู้ข้อมูลเท่าไหร่ครับเนาะถ้าเป็นการขุดโคกลงนาจะพอรู้หมุดซ้ายหมุดขวาตะพักมุดพักได้พอจะรู้พอจะทราบครับคุยกันง่ายขึ้นแต่ว่าวันนี้เราทำมาถ่ายเรื่องรถเกี่ยวก็เนี่ยฮะ ศึกษาครับเนาะอยากจะนำเสนอเรื่องรถเกี่ยวให้เพื่อนๆพี่น้องชาว YouTube แฟนๆยูทูบเราได้ชมกันเพราะว่าช่วงนี้รถรถขุดมันจะไม่มีนะครับ ให้ดูรถเกี่ยวไปพลางๆกันครับ ถ้ามีเวลาก็จะออกมาทำ YouTube รถเกี่ยวให้เพื่อนๆได้ชมกัน ต่อเนื่องครับเพราะฤดูการทำรถเกี่ยวไม่กี่วันเนี่ยฮะ ก็ถ้าหมดจากรถเกี่ยวก็ต้องทำ YouTube รถขุดต่อครับ เราก็ส่วนมากก็จะถ่ายในทีมงานของพวกเราเองครับแต่ว่าเราไม่มี รถเกี่ยวข้าวครับเราต้องมาถ่าย YouTube ของพรรคพวกครับของทีมงานพวกเรา ทีมงานที่ รู้จักกันครับ เข้าตลาดแล้วครับเข้าแหล่งชุมชนแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ กับ การติดตามรถเกี่ยววันนี้ครับเนาะ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้พวกเรากด subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนได้ รับชมคลิป ของเราเลยครับเนาะ คลิปนี้ขออนุญาตเพียงนี้นะครับสวัสดีครับ